ข่อยมีแนวว่าสิมาปรึกษาเจ้าได้เฒ่ามื้อ
อิหยังน่ะเฒ่า
เจ้าสังเกตเบิ่งลูกเขยเจ้าเที่ยบ่
บ่เดะล่ะข้อยก็บ่ได้ซอมเบิ่งจักเที่ย
เจ้าสังเกตเบิ่งเด้อ เดี๋ยวนี้จักมันเป็นจังไดมันเป็นแปลกๆต่างๆมันเป็นสักงึกสักงักเป็นอยู่จังซี่ข่อยว่าคือคนกินหมากอีฮี่
โอ้ยมันสิแม่นคือเจ้าว่าอยู่ติเฒ่า
เจ้าสังเกตเบิ่งมันเด้อ เดี๋ยวนี้จักมันเป็นจังไดทั้งมันเป็นคันๆได้เวียกมันก็บ่ค่อยเฮ็ดได้เฒ่า ข่อยสังเกตเบิ่งมาหลายเที่ยแล้ว
อืม
ข่อยว่าสิเว้ากับเจ้าอยู่ มื้ออื่นเจ้าไปนากับมันเจ้าสังเกตเบิ่งโลด
มันก็สิได้สังเกตเบิ่งตั่วบัดนี้
อืม หมู่เจ้าไปนำกันเป็นจังได
เว้ยมันก็มีแต่ย่างเลาะนั่นแหละ
ข่อยว่ามันค้านเก่าๆหลายมีแต่กินกับนอน แล้วมันบ่อยู่ซื่อๆแหมขามันนี่จักว่าเป็นจังไดจักว่าเป็นจังไดอยู่จังซี่อยู่จังซี่
อืม
ข่อยก็เห็นแตาลูกผู้อื่นแน่เนาะเป็นจังซี่ข่อยเห็นแต่ซุ่มนั่นแหล้วเด็กน้อยหมู่นั่นแหล้ว เป็น
มันแม่นคือเจ้าว่าล่ะเฒ่า
โอ้ยคันมันมันเป็นสันอีหลีข่อยมาเรียกตัวหลานข่อยแฮงเถอะเฒ่า คันมันเป็นคือความเฮาคิดอีหลีเนาะ
อืม
ข่อยสิเฮ็ดจังไดล่ะหึ เอ้ยเว้าเป็นตาหน่ายข่อยหังบ่ปรารถนาพ้อคนจังซี่ มื้ออื่นสังเกตเบิ่งมันเด้อ
เงินไปดำนา
ถ้าเจ้าไปนากับมันน่ะ เจ้ามันนั่งหยังอยู่นี่เฒ่า
อุ้ยก็มานั่งต่อข่อยเบี้ยข่อยล้า
เอาหมู่เจ้าสิแล้วง่ายบ่ล่ะอันลูกเขยเจ้ามันเฮ็ดอีหยังพุ่นมันย่างอ้อมหน้าลงกวางลงกวางอยู่พุ่น มันสิแล้วง่ายบ่ดำนาปีนี้
มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะแต่ว่านี่ล่ะมันเป็นอย่างนับเบิ่งงานหน้าเจ้าติมันมีจักงาน
โอ้จังว่าเถอะ โอ้ยเวียกบ่เฮ็ดแบกบักจกย่างอ้อมหน้าลวงกวางลวงกวางอยู่ บัดความเว้าว่าเมียวาลาว่าซั่นเด้ตกแรงมา เจ้าขึ้นมาแตะโดนไปนี่ดำนา
บ่ได้ขึ้นมาฮอดเดี๋ยวนี้ล่ะ
มันเป็นไดกาลกยากบ่
บ่บ่ ลกง่ายอยู่ กาลกง่าย
มานี่ดูมานี่ดู มันเป็นไดหน้ามีจักไร ไม่ยางคักยางแน่แท้
หยังแม่
มึงยางยังกระรอกกระเดียแท้
อุ้ย
มันสิแล้วบ่ดำหน้ามึงนี่มันเป็นยังคือเป็นเงืองงักจังซั่น
เป็นอิหยังกันนี่
มานี่มานี่ มานี่เนี่ย มึงดีดติ
วิเจ้าก็ว่าไปเนาะ
มึงเป็นหยังคือสั่นบึกบึกบิกบิกมึงหิวข้าว
บ่อยากดอกเขา
มันเป็นตะแล้วบ่โลกามืออื่นเนี่ยมันเป็นตะแล้วบ่
แล้วแหม่
พอมึงคือว่ามึงยางอ้อมหน้าเบิดมือเบิดเว้นแท้
ยังหารอเบิ่งซื่อล่ะ
บัดความว่ามึงคือว่ามึงเมียมึงลาแท้ตกแรงมา จะขอแก่จะขอถอน มึงเมียยาง โอ้ยกูจะเป็นเบิ่งยากเนาะจะเป็นยามตา มันสิเฮ็ดเวียกได้บ่ล่ะนี่
เฮ็ดได้
จะไปหาหมอบ่
เฮ็ดเวียกกันนี่
อันอยู่บ้านน่ะเอาว่างไว้สิพาไปโลกกาบ่สามารถสิว่าแล้ว
ไปไปตัว
โอ้เบิ่งยาก เอาทีมึงก็มาลองไปลกกะ
อุ้ยลกย่ำใดก็ได้หรอกแม่กล้ามนลกง่ายอยู่
เอามันสิแล้วง่ายบ่ล่ะ
แล้วแม่
มึงลกเทละต้นเทละต้นอยู่หันเดือนหน้ามึงสิแล้วบ่ สันใหญ่ๆลกเอาลกเอาเทละหลายๆเปียง มันจะสิแล้วไว้
จมดีแท้แม่เฒ่าจักบาทก่อนนะ
บักเทียด อืมกูว่าสวนเตะเหรอ ลูกเขยนี่ไหม มาผ่อนมาพ่อแท้